เอ่อ เผื่อนิดนึงนะคะลูก เผื่อนิดนึง เผื่อใส่ไว้ให้สบายสบาย
เอ็ม เอาเอ็มหาเอ็มวันเอส
ของลูกของลูกคนสวยน่าจะไซส์ M อันนี้ไซส์อะไรลูก S F ไม่หรือเอา S ก็ได้เอาลอง S ดู ลอง S <coughs> ของลูกไซส์ M ไหม
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
โอเคอ่ะดูแต่เราใส่ชุดเอ่อรอดออยู่นะลูกมันน่าจะนั่นน่ะถอดเสื้อรอดอออก ถอดเสื้อรอดอออก เพื่อความ ชัวร์ค่ะลูก ของลูกล่ะลูกสาวหนูไซส์อะไรลูก สาม เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล โอเคไหม ข้างล่างมันยาวเกินไปตรงกระโปรงข้างหลังอ่ะ
หน่อย
สอง เอ็กซ์ แอล ดูซิค่ะลูก ของลูกไซส์ S ปิดกระดุมซิได้ไหมโอเคได้ไม่ไม่อ้วนขึ้นกว่านี้อีกนะ
แต่มันสั่นเนี่ย
S ก็สวยค่ะลูกถ้าเราไม่อ้วนขึ้นของลูกใส่แต่ถ้าจะเอาให้เผื่อแบบสบายๆโคร่งๆนิดนึง M จะโอเคเพราะลูกสูงด้วย M ก็ไม่ใหญ่มากหรอกมันจะน่าจะใส่ เผื่อช่วงไหนกินอิ่มๆเราก็ไม่ต้องอึดอัดเวลาเรานั่งอ่ะ
นี่ไง
เอ็กซ์ แอล
แต่ข้างหลังข้างหลังก็จะเยอะเหลือเยอะมากเลยนะดูข้างหลังดูสิ แต่ความยาวโอเคแต่ข้างหลังจะโค้งๆหนูผอมอ่ะหนูผอมหนูแบนเนี่ย ของลูกแล้วลูก
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
โอเคลองลองลองติดกระดุม ติดกระดุมดีๆค่ะลูกเห็นไหมเมื่อกี้หนูใส่สาม เอ็กซ์ แอล โอ้โหใหญ่มากเลย เอ็กซ์ แอล เนี่ย แล้ว L ล่ะ
L
ลอง L สิ
L
ข้างหลังยังข้างหลังของลูกเนี่ยยังโค้งๆอยู่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโค้งลอง L ค่ะลูก ตัวนี้ล่ะลูกอะไรคะ
มันน้อย
โอเคโอเค ขอหนูหนูลอง L ลูก คนนี้เอา L ลอง L L อยู่ไหนลูก โอเค
ลิ้นนั่นเองว่า
ตัวนั้นตัวนั้น S ใช่ไหม S แม่ว่าเราใส่ S สวย S ใส่สวยมันข้างหลังมันมันครอบมาตรงสะโพก S สวย
มันกับผู้โดยสารเนี่ยค่ะ
ไม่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 เท่าไหร่หรอกลูก ของลูก L โอเค โอเคไหม L แม่ว่าโอเค L ข้างหลังไม่โค้ง เราผอมแต่ไม่น่าจะหุ่นอย่างนี้ตลอดนี่หรอกคงจะไม่ขึ้น อืม แต่ถ้าอยากเผื่อเนาะมันก็เบอร์ขึ้นอีกนิดนึงคือเบอร์เบอร์เบอร์ M
ไซส์อะไรอะเฟิร์น
หนูโอเค M โอเคหนูใส่ M โอเค ใส่ M โอเคลูก มันจะเราเราเราน่าจะชอบใส่เสื้อหลวมนิดนึงสไตล์เรา
ไปละสองปีละ
ของเราห้องปีสองใช่ไหมปีที่แล้วไม่ตัดไงอืม พวกตัวที่เราไม่ตัดแล้วคราวนี้เออไม่เป็นไรหนูต้องได้ใส่ตอนฝึกงานด้วย แล้วถ้าเกิดเรียนต่อปวสหนูก็ใส่ยาวไปห้าปีอีก ใช่ไหมอ่า อ่ะโอเคลูกมาลงนะคะ
บอกว่าหลังจากหลังจากนี้สองปี
เอ้ย ลองมึง ตัวนี้ S ตัวนี้ S S บิว บิว S S S ตัวนี้ S เลยนี่ อันนี้ S S บิวตัวนี้ S S
บอก
ตัวไหนลอง มันก็ต้องต้อง M เนาะ อันนี้ S S
ลูก ลูกลูกหอบไปวัดอยู่ข้างหน้าก็ได้ไปลูกไปหอบไปวัดอยู่ตรงโต๊ะข้างหน้าเนี่ยโต๊ะที่มีตะกร้าสีม่วงม่วงอ่ะลูกไปหอบไปลูกไป ไป ไปไปลูกหอบหอบเสื้อไปวัดอยู่ตรงนู้นเหรอลูกถ้าได้แล้วค่อยเดินมาหาแม่ โอเคสองคนเรียบร้อยแล้วอ่ะมาลูกหัวหน้า เขียนก่อนค่ะให้เขียนก่อน หนูขยับให้อาจารย์เข้าหน่อยลูก โอเคทับสองเนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยเต็มห้อง เผื่อเผื่อหน่อยนะคะลูก นะคะ วัดเอาไว้นะคะ คนไหนที่ยังไม่พร้อมก็ให้ให้วัดเสื้อไว้ก่อนนะคะ